สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรครับ นะครับสำหรับไม่ใช่ละ สวัสดีนะครับ คุณกำลังรับชมผม Book Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft สำหรับคนที่บอกว่า เฮ้ย กลับมาแล้ว หายไปไหนชาตินึง มันไม่ได้ไปไหนครับ ที่จริงไม่ได้ไปไหนหรอก ไปเล่น Team Fortress มาต่อเยอะมาก นานมากนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับแหม ก็จะบอกว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ จนเปลี่ยน skin ถึงขนาดนี้ครับ พึบพึบ skin นะครับก็ใช้ได้นะครับ โอเค ใช้ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไปเล่นกับพี่เฟสกับ Dragon Basic นะครับ เล่น Dragon Basic ก็อะไรอะไรนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่ห่างหายไปก็เพราะว่าไปเล่นเกมอื่นนะครับ ชื่อว่าเกมอะไร วิกดผิดเวรแล้ว เวรแล้วมาคุยกันก่อนนะ ก็เกมนี้ ถ้ากดตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ โอ้มึน เนี่ยมึนไหมนะ เนี่ย diamond นะเนี่ย diamond เป็นเหล็ก เนี่ย อันนี้มันดาบเพชรนะเนี่ย เอ้ยไก่ทำไมเป็นเงี้ย นะครับ ไม่มีอะไร ก็นะครับสำหรับ คนที่อันนี้นะครับ อยากดูนะครับ ก็ขอโทษที่ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าไม่มีงานว่างนะครับ โอเค เฮ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้ แหลกมากเลยคุณ โอ้ ไม่สนครับ แหลกก็แหลกนะ โอ้ เจ้าไก่ครับ เฮ้ยจุ๊บ ก็ไปเล่นแต่ Team Fortress นะครับ ถ้าอยากให้อัด Team Fortress ก็บอกกันได้นะครับ ฮะเอ็กซเรย์ก็ยังไม่หยุดนะครับ โอเค skin ก็หล่อพอสมควรนะครับ ครับ จนไม่ได้เล่นมาครับนานมาก เพราะว่าอันนี้ไม่รู้ทำไม โอเค ฮะ อุ๊ยอุ๊ย กดผิด โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมคงไม่ได้ถ่ายเป็น4 เดือน5 เดือนเลย เอ้ย ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ใช่แหละ นะครับผมคงไม่ได้ถ่ายนานแล้วกันนะ เพราะว่า เล่นแต่ Team Fortress เนาะ Team Fortress ก็นะ ไปโหลดทาง Steam ได้เลย ถ้าใครอยากเล่นนะครับ บ๊ายบาย โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พร้อม skin หล่อๆ บ๊ายบาย